สวัสดีค่ะ มานี่สตอรี่นะคะ วันนี้เรามาดูอุทยาน ไม้ดอกเพลาเพลินนะคะ สวยมากเลยค่ะ งดงามมากนะคะ สีสัน สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ทางเข้านะคะ ดูต้นไม้สวยงามมากค่ะแอดจะพาชมนะคะ ทางเข้านะคะ ไม่เข้าทางเข้าอ่ะ ประตูทางเข้านะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นดอกลิลลี่แคะนะคะ จะมีดอกลิลลี่ก็จะมีสีส้มกับสีขาวนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเดินออกประตูกระจกด้านหลังเลี้ยวขวามือของคุณลูกค้าเลยนะคะ
อันนี้ถ่าย YouTube ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้ทางเข้านะคะ อันนี้ของที่ระลึกนะคะ ของฝากนะคะ ดูได้นะคะ อันนี้ นี่นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่ทางเข้านะคะ นี่จะเป็นทางเข้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะ สวัสดีค่ะ